เคยขับทายผึ่งฉี่กระตายทรมานกอดน,น,น่อยๆเวลาเบ่งอ่ะทรมานกองของงามที่ครึ่งชั่วงชม่วงหนึง่งกันยังบสุดเป็นสันมาก,ก้นแกยี่สิบตนๆโคตรที่ของงามสีหูดีว่ามันทรมานสำหรับเวลาเขาเบ่งขับบอ,อกผิวกบแห้งก้านเพราะยังเพราะขาับทยายบบเดี่ยวของเสียออกจาก่างไก่เขาเลยน่ะมันก็มมแตรหมัมกหมมในหลังใส่ต่อไปต่อมากกับทึ่งพุ่งหนาขาใหญ่ตามมาอีกบ่นี้ บะหมี่หงสีมืองเอาแซ่บไปพี่น้องเนาะกัน้ำหนักก็เริ่มขืนหก <า S 2> ขืนหาแล้วกินไปกินไปเอ้าอยู่ดีๆมาเอาคือได้ซิแพ็คมากซิแพกชุ่มมากผิวพันธุ์ผู้อ,อ,อ๋อละอ๋อพราะเขาบะหมีงเอา้าบะหมี่แข็งกรองเดี๋ยวเอากินไปเอา้าอยู่พันธุ์ใดจักพันธุ์เซียร่ากาแคลล์ต่อประเทศเกาหลีใต้เพื่อนคะนอกจากทับท้ายกระจากส้มแขก ก็เลยระบายดีไขมันเท่าก่บเป็นพลังงานเท่าก็าเล้ยความลงพี่น้องตอนนี้ลงมากที่สองโลแล้วม,มันไม่ทำตาแต่สรสชอาดดีแซ่บค่ะพร้อมคักผักโคนอะไรที่เก็บชนิดหายกิโลกรับเมื่อแต่เท่ากันยังไงเป๊ะ,ะ้ยวหรทอแนี่เนาะผู้ใดที่มองหาอยู่เด้อแค่นึ่งไปหาเ่อนในพอเราสิได้แบบนี้เลย